สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โทราทาโร่วิ่งนะคะ วันนี้ก็มาส่งพลังงานบวกคนเดียว เพราะว่าช่วงประมาณคลิปเอ่อตุลพิจิก แล้วก็ธนูมังกรน่ะก็จะมีเอเดนอะแวบๆโผล่เข้ามาด้วย แต่ว่า การอัดคลิปของพลังงานนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เอเดนหลับพอดีก็อ่ะใครต้องการจะรอดูเอเดนก็เดี๋ยวมารอดูคลิปอื่นๆกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เอเดนอยู่ในช่วงที่แบบว่านอนเยอะแล้วก็เวลาตอนตื่นทั้งวันก็จะกรีดทั้งวันเลยนะคะ <laughs> อย่างที่หลายๆท่านได้เห็นในคลิปที่แบบมีเอเดนเข้ามาในช่วงหลัง อันนี้พลังงานนี้เป็น energy ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กุมทุกคนมีความเกี่ยวข้องกับกุมนะคะ หรือเป็นชาวสองก็มาดูพลังงานนี้ได้นะคะ ทีนี้ energy อันนี้ก็มันจะเป็นช่วงในคลิปเดือนเมษามาเปิดใจดูกันพลังงานตรงนี้มันสามารถเกิดขึ้นมาแล้วได้ด้วย หรือบางคนพลังงานบางอย่างจะไปเกิดขึ้นข้างหน้าอยู่ตรงนี้ได้นะคะฝากทุกคนติดตาม ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมค่ะมีโปรโมชั่นที่เป็นโปรสุดฮอตหนึ่งเก้าเก้า การดูไพ่แบบคำถามด่วนๆเรื่องด่วนๆเรื่องของการเจาะพลังงานสั้นๆในช่วงประในช่วงปัจจุบันเท่านั้นนะคะไม่เกินสามข้อนะคะก็จะเป็นโปรหนึ่งเก้าเก้าได้คำตอบด่วนๆภายในมือภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่ถ้าเป็นโปรที่ได้ทั้งเซตเลยไม่ว่าจะเป็นได้ไพ่รักด้วยได้ไพ่พื้นสิบห้าใบด้วยที่เป็นไพ่ทาโร่หลายๆใบทั้งเซตที่เป็นพื้นดวงแล้วก็จะได้ไพ่คำถามด้วยก็คือจะเป็นทั้งหมดสามเซตนะคะสามเซตก็จะเป็นไพ่ครบเซตโปรหลักก็จะเริ่มต้นที่สามเก้าเก้านะถ้ามีคำถามเยอะขึ้นไปเรื่อยๆของโปรหลักก็จะราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนไปถึงโปรไม่อั้นนะคะทีนี้โปรสองก็จะมีโปรสองความรู้สึกห้าเก้าเก้าค่ะจะมีโปรสองเสริมอยู่โปรเดียวราคาเดียวเลยนะเป็นไพ่พิเศษในการส่อง feeling ซึ่งการส่องของโปรนี้จะส่องลึกลงไปมากกว่าไพ่ทาโร่ทั่วไปแบบปกติแล้วก็จะสับไพ่บางอย่างแถมให้ด้วยนะคะแล้วก็ ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม wallpaper เสริมดวงค่ะ wallpaper เสริมดวงก็คือในตอนนี้ เป็นราคาอยู่ที่ตอนนี้สองเก้าเก้าเพราะว่าราคาต้องบอกว่าสองเก้าเก้าก็ยังเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาดในการทำ wallpaper ที่แต่งให้แบบฉ่ำๆแบบนี้ อืมต้องบอกเลยนะ อ่า wallpaper ที่แต่งฉ่ำๆแบบไข่แล้วก็ราคาแบบนี้หายากมากเพราะว่างาน artwork แบบนี้บางที่เขาคิดกันแบบแบบเฉียดพันนะคะเออเพราะฉะนั้นคือโปรโมชั่นที่เก้าเก้านั้นคือคือไข่ไม่เคยได้แบบว่า คือไข่ตั้งด้วยความแบบเอาแบบเฮ้ยชิลๆแต่แบบกลายเป็นว่าเฮ้ยราคามันต่ำเกินไปอะไรแบบเนี้ยเออนะก็จะมีการปรับราคาใครที่ต้องการได้ wallpaper เสริมดวงปังๆก็มาสั่งกันคิวแบบเยอะมากนะคะก็มามามารีบจองกันเพื่อมาเอาคิวก่อนทีนี้มาดูพลังงานกันนะไพ่เนี้ยเห็นได้ชัดว่ามีพวกคู่รักกุมบางคนที่มีการจบในความสัมพันธ์เกิดขึ้นตรงเนี้ยบางคนมีเกิดขึ้นมาแล้วอืมหรืออยู่ในช่วงใกล้ๆของของคลิปตรงนี้ Energy ตรงนี้นะคะมีไพ่มา very soon ค่ะ very soon create desire what you want so that it's come to you now แล้วก็มีไพ่พลังงานในกองไพ่แบบนี้ด้วยค่ะจะให้ดูไพ่ในกองนะ Love yourself first เนี่ย love yourself first แล้ว very soon ใครบางคนตรงเนี้ยเป็นพวกกลุ่มที่แบบว่า คุณอยู่ในช่วงของการที่จะต้องแบบว่าอยู่กับตัวเองอะ่ะเออหรือเป็นช่วงที่มีเวลาให้กับตัวเอง หรือเป็นช่วงที่ต้องรักตัวเอง หรือในตอนนี้ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจนะคะไพ่มันเลยมีพลังงานแบบนี้ คือใครบางคนที่แบบว่าต้องการรัก หรือต้องการอะไรเข้ามาอย่างรวดเร็ว เพื่อแบบ เพื่อให้โดยเฉพาะหลาย ๆ ท่านที่เป็นกลุ่มที่แบบเลิกลาเลิกล้างจบความสัมพันธ์หรือแยกห่างกับใครมาอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจบด้วยดีหรือว่าหรือจบด้วยไม่ดีก็ตามเออเอาแบบเอากว้างๆเลย คือมันมีคนที่มีการจบความสัมพันธ์กับใครมาอยู่ตรงนี้แหละ มันเลยเป็นการรักตัวเองจะต้องจะต้องแคร์ความรู้สึกตัวเองแล้วดูแลตัวเองให้ดี เยียวยาใจตัวเองให้ดี แล้วก็ร่างกายด้วยทีนี้ไพ่นี้นะ พยายามคิดบวกมากๆนะกลุ่ม กลุ่มคนไหนที่มีเรื่องอะไรที่แบบว่าเป็น energy ของการจบความสัมพันธ์กับใครมาก็พยายามคิดบวกให้มากๆไพ่ energy มันมี separation ขึ้น มันไม่แปลกเออที่มันจะมีไพ่นี้ขึ้น เพราะว่าพลังงานมันมีการแบบว่ามันมีไพ่ใหญ่ในกลางพลังงานใบแรกในวันนี้เลยอะที่เป็นไพ่พลังงานอะไรแบบนี้ energy ตรงนี้คือหลาย ๆ ท่านนะถ้าเจออะไรการเปลี่ยนแปลงของความรักหรือการจบอะไรที่ไม่ดีอะในอนาคตคุณสามารถมีพลังงานที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ แต่ว่าณตอนนี้หลาย ๆ ท่านของกลุ่มในคลิปนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องอยู่กับตัวเอง แล้วก็รอพลังงานการเหมือนคล้ายๆกับว่าการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ของความสัมพันธ์นะอืมทีนี้ไพ่ กลางพลังงานเลยแล้วเป็นไพ่ใหญ่ด้วยไพ่ใหญ่ในวันนี้ค่ะไพ่ Death เนี่ยไพ่ใบแรก ที่สำคัญไพ่เนี้ยอะอาจจะเป็นกลุ่มบางคนที่ดีลกับพิจิกก็ได้นะ มันเป็นพลังงานของของพลังงานพิจิกตัวแทนราศีธาตุน้ำพิจิกได้ด้วย ที่อาจจะดีลกับกุมภ์แต่ทีเนี้ยไพ่ในไข่ขอเน้นเลยว่า เป็นพวกกุมภ์บางท่านน่ะ ที่อยู่ในช่วงใกล้ๆของคลิปเนี้ย ที่มีการจบหรือเลิกในความสัมพันธ์กับใครมา อืม มีค่ะ มี มีแน่นอน ไข่มั่นใจว่ามีแน่นอน เออ พลังงานนี้มันขึ้น พวกไพ่ Death อะมันหมายถึง energy ของการแบบว่าเขาเรียกว่าการยุติในความสัมพันธ์ เขาเรียกว่า มันคล้ายๆกับ จุดจบ ทางตันของความสัมพันธ์ของคู่รักบางท่าน เออ นะ ทีนี้คือแต่มันไม่ใช่ว่าในพลังงานที่ผ่านมาของคู่รักบางคนตรงเนี้ยที่มีการจบหรืออะไรกันไป มันไม่ใช่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา มันไม่มีช่วงที่ดีนะ ช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีความสุข มันมีความสุขด้วยกันอยู่ค่ะ อืม คู่รักบางท่านของกลุ่มที่มีการจบกับใครมา คนบางคนมีความสุขด้วยกันดีอยู่ อืม แต่ถ้าสมมติว่าใครได้เป็นกลุ่มที่ว่าคุณมีคู่รักที่ดีกับใครอ่ะ มันก็จะเป็นพลังงานที่แบบมันมี energy ของความสุข อย่างเช่นความสุขกับคนรักคู่รักอะไรแบบเนี้ย มันมีเกิดขึ้นได้ถ้าใครที่คบกันดีๆอะนะ ถ้าคบกันที่ดีดีๆ คือไข่จะไม่ค่อยเน้น เพราะว่าถ้ามันแบบ ถ้ามันเป็นพลังงานรักที่คุณมีความสุขอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาดูไพ่ เออ แต่ทีนี้ใครจะขอเน้นว่าคู่รักบางท่านตรงเนี้ยค่ะของกุมไม่ว่าคุณจะดีลกับใคร คือโดยเฉพาะคนที่จบมา คือมันมีช่วงเวลาบางคู่ที่มีความสุขด้วยกันมา มีช่วงเวลาดีๆต่อกันมา มีเขาเรียกว่า มี story มีเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องดีๆ moment ดีๆด้วยกันมา เออ มันมี อืม แล้วบางคู่ตรงนี้เป็นพวกคู่ที่แบบอย่างเช่น บ้านของคุณรู้จักเขา บ้านของเขารู้จักคุณอะไรแบบเนี้ย เออ มันมีพลังงาน เพราะว่าไพ่นี้มันแฝงในศาสตร์ของ energy ที่แบบว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนสองคน แล้วบางทีมันเป็นไพ่บ้าน เพราะฉะนั้นมันมี energy ของพลังงานที่เกี่ยวพันในลักษณะอย่างเช่นว่าคนใกล้ชิดของทั้งสองฝั่งที่บางบ้านบางบางคู่รักสามารถรู้จักหรือเจอ หรือเขาเรียกว่าเกี่ยวพันกันได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ มันมีช่วงเวลาของเขาเรียกว่าช่วงเวลาดีๆกับคู่รักบางท่านตรงนี้เลยแหละ อืม แต่ไข่มีความรู้สึกว่าพอไพ่มันมาในทางเดียวกัน Love Yourself First และไพ่มีไพ่เดทด้วย Energy นี้มีพวกกลุ่มที่แบบว่าอยู่ในช่วงที่จะต้องเหมือนแบบ เฮ้ย บางทีอาจจะต้องอยู่ในช่วงพักเรื่องรักบางท่านนะ แล้วก็พยายามที่จะ รอเวลาการเปลี่ยนแปลงบางอย่างใหญ่ๆมากๆของชีวิตในเรื่องของความรัก พลังงานมี Energy Queen ถือไม้เท้า บางท่านตรงนี้เป็นพวกกลุ่มที่ดีลกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู อืม ดีลกับชาวธาตุไฟได้ ดีลกับไฟกับน้ำได้ที่เด่นๆในวันนี้ เออ ไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็มี energy แบบนี้ด้วยคิงถือถ้วยพลังงานธาตุน้ำ อาจจะเป็นกลุ่มที่ดีลกับกรกฎพิจิกมีนได้ เป็นทั้งไฟแล้วก็น้ำได้อย่างที่บอก แล้วก็ต้องบอกว่า energy ตรงเนี้ย คนบางท่านตรงนี้นะ คือใครต้องบอกอย่างนี้ว่า กลุ่มบางคนน่ะ คือกลุ่มบางท่านน่ะ คุณอาจจะดีลกับใครที่มีความเหมือนคล้ายๆกับว่า มีความอ่อนไหว หรือมีคล้ายๆกับความเขาเรียกว่าเป็นคนที่เก็บอารมณ์หรือเก็บความรู้สึกอะไรบางอย่างที่บางทีผ่านอะไรหลายๆอย่างมามากมาย หรือเขาเรียกว่าอาจจะเป็นตัวคุณได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ดีลกับใครบางคนน่ะ ที่เขาเป็นลักษณะแบบนั้นที่แบบบางที เก็บความรู้สึก อดทนอะไรบางอย่าง อืม เก็บคำพูด เก็บความรู้สึก แล้วก็พยายามที่จะ อืม ไม่ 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 พยายามที่จะไม่อ่อนไหวกับอะไรบางอย่างในช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นในใกล้ๆตรงนี้โดยเฉพาะอย่างเช่น พวกคู่รักที่บางทีแบบดีลกันหรือหรือรู้จักหรือคบหากันมานาน อืม นะคะ พลังงานตรงนี้มันมี energy ของคู่บางคนที่บางทีอาจจะมีการทนอะไรบางอย่าง หรือมีจุดอะไรบางอย่างที่เป็นทางตันของความสัมพันธ์ได้ แล้วก็กลุ่มบางท่านเนี่ยนะ คือคุณน่ะ บางคนอย่างเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่แบบบางทีอ่ะ คุณอยู่จุดที่มันมีจุดจบ เพราะบางทีคุณเหมือนคล้ายๆกับว่ารู้สึกว่า คุณ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ ตอบโจทย์หรือดีกว่านี้ หรืออีกในหนึ่งคืออาจจะเป็นกลุ่มที่คุณดีลกับใครบางคน แล้วพวกเขาเหล่านั้นน่ะมีจุดจบกับคุณ เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขา ในตอนนี้รู้ตัวว่าเฮ้ยควรจะตัดสินใจ ควรจะทำอะไร ควรจะเลือกอะไร และควรจะ มองหาสิ่งไหนที่ตอบโจทย์ในชีวิตของเขาที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีพลังงานนี้ energy มีไพ่แบบนี้ด้วย คือต้องบอกว่าบางท่านตรงเนี้ยเป็นพวกกลุ่มบางคนที่มี energy ของการที่ว่าดวงบางอย่างมีจุดจบแล้วรอเริ่มต้นรับ รับรักหรือรอเริ่มต้นนับหนึ่งในรักใหม่ เออ รอ รอพลังงานการเริ่มต้นรักใหม่ อืม เพราะไพ่ตรงเนี้ยในวันนี้มันเด่นมาก keyword ในวันนี้มันคือไพ่พลังงาน energy date และไพ่มันมี energy love yourself first ด้วย เพราะฉะนั้นบางท่านตรงนี้ของกุมนะคะ ถ้ามีใครที่แบบว่าอย่างเช่นจบหรือเลิกลาหรือไม่ได้ไปต่อใครก็ อยู่ในช่วงของการ transformation ค่ะ รอจังหวะในชีวิต อืม บางทีคนเราอาจจะต้องมีช่วงเวลาของการพักเบรกในเรื่องของความรักมากๆ โดยเฉพาะพวกคู่รักที่มันดิวกันมาแบบในระดับหนึ่งนานพอสมควรอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่พลังงานเซตต่อว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ คือพลังงานต่อมานะคะ energy ไข่จะมาลองดู feeling ดูหน่อยซิว่าพลังงานคร่าวๆตรงเนี้ย คนที่ เป็น energy คนรักหรือคนที่อยู่ในใจของกุมหรือ soulmate อะไรก็ตามแต่นะ เออ ใครต้องบอกนะว่าคำว่า soulmate ในที่เนี้ยคือ คนบางคนนะคะ จะบอกอย่างนี้นะ คนบางคนอะ soulmate อะมันมีได้มากกว่าหนึ่งครั้ง หนึ่งความรู้สึกมากกว่าหนึ่งคน แล้วก็ต้องบอกว่า soulmate มันมาได้ในรูปแบบอย่างเช่นกัลยาณมิตรที่ดี หรือเพื่อนสนิท หรือ เขาเรียกว่าบุคคลที่อยู่ในชีวิตที่เป็นบุคคลที่ เป็นกัลยาณมิตรที่อยู่รอบข้างคุณหรือแม้กระทั่งพวกอย่างเช่นคู่รักแบบอย่างเช่นว่าชายหญิงหรือจะชายชายหญิงหญิงอะไรก็ตามแต่ คือ พลังงานบางท่านอะ soulmate มันมาในลักษณะของการที่บางคู่ผ่านผ่านเรื่องอะไรบางอย่างเยอะๆมา หรือบางทีผ่านการ support อะไรบางอย่างต่อกันมา แต่ถ้าสมมติว่าดวงมันอยู่ในจุดที่ว่าอย่างเช่นคู่รักบางคนที่จุดมันไม่ใช่คู่ที่สามารถที่จะอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันได้ในอนาคตระยะยาวหรือใช้ชีวิตแบบที่เรียกแบบว่าสถานะแบบ คนที่ใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ถ้ามันไม่สามารถอยู่แบบนั้นได้หรือไปจุดนั้นได้ มันแปลว่าบางบางคนมันเป็น soulmate กันหมายแค่ว่าผ่านมาเพื่อให้ได้แบบ ได้ ได้ได้ได้ผ่าน เรื่องราวต่างๆ แล้วก็ได้ได้ใช้เหมือนคล้ายๆกับใช้เวลาหรือใช้กรรมที่ทำร่วมกันมา บางคนมันเป็นลักษณะของกรรมที่ทั้งดีและไม่ดีร่วมกันมาแบบนี้ด้วย นะคะ เออ ทีนี้ energy ในวันนี้ไพ่มีพลังงานแบบนี้เก้าถ้วย มีเก้าถ้วย มีควีนถือไม้เท้าอีกแล้ว ควีนถือไม้เท้าซ้ำ อืม แล้วก็มี The Star เป็นไพ่ของคุณเลยอะเออ ไพ่กุม Energy แบบเนี้ย คือต้องบอกว่าพลังงานตรงเนี้ย อย่างที่ใครบอกอะความรู้สึกของคนบางคนที่เกี่ยวข้องกับกุมในคลิปเนี้ย บางท่านน่ะ มันมีช่วงเวลาของความสุข มันมีช่วงเวลาของ energy ที่แบบว่า เฮ้ย คนบางคนเขาไม่ได้เกลียดคุณ คนบางคนเขาไม่ได้แบบว่า ไม่ใช่ว่าความรักมันหายไปเลยทั้งหมดแบบทั้งเอ่อทั้งความทรงจำแบบหายกลืนไปเลย มันเป็นคนที่มีคู่รักตรงนี้ที่มีช่วงเวลาดีๆ หรือมีความทรงจำหรือความสุขดีๆร่วมกัน เออ แต่ว่าในขณะเดียวกันคนบางคนนะคะ พวกเขาเหล่านั้นน่ะ ที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับกุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องอยู่ในปัจจุบันหรือเกี่ยวข้องในอดีตที่ผ่านมาตรงนี้ คนบางคนเขารู้ตัวว่าเขาควรจะต้องทำอะไรหรือตัดสินใจหรือเลือกอะไรที่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์หรือเป็นสิ่งที่คู่ควรหรือสิ่งที่ดีกับเขาที่สุด บางครั้งอ่ะความรักของคู่รักบางคู่อ่ะมันจะเป็นหมายคล้ายๆกับว่าไม่ใช่ว่าไม่รักแต่มันบางทีมันมีจุดที่มันตันหรือเขาเรียกว่าจุดที่มันแบบเกินเยียวยาที่จะไปต่อได้พลังงาน energy เป็นไพ่แบบนี้ด้วย The Star คือต้องบอกว่า พลังงานนี้เป็นอีก energy นึงที่ตัวแม้กระทั่งตัวตัวกุมเองหรือคนที่เกี่ยวข้องกับกุมโดยเฉพาะไข่ขอเน้นพวกคู่ที่มีพลังงานของการจบกันมานะคะไข่ขอเน้นเลยว่าพลังงานนี้คือ คนบางท่านตรงนี้รู้สึกว่าจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเยียวยาในใจของเขาในความรู้สึกของเขาหรือเยียวยาในฝั่งของคุณด้วยเช่นเดียวกันเออแต่มันเป็นพลังงานที่ต้องบอกว่าคนบางคนตรงนี้ของชาวกุมอะค่ะ มีใครบางคนที่ไข่รู้สึกได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นอะไม่ว่าจะเป็นพลังงานในปัจจุบันที่ ดีลกันอยู่หรือเปล่าหรือเป็นอดีตอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนตรงเนี้ยที่ยังมีความปรารถนาดีหรือยังหวังดีต่อกุมบางท่านในตรงนี้นะคะ อืม มันยังมีความปรารถนาดีมันยังมีความแบบว่า คือมันยังมีความทรงจำดีๆอ่ะมันไม่ใช่ว่ากลืนหายไปหมดเลยแต่มันแค่เป็นพลังงานของคู่รักบางคู่ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าไม่สามารถที่จะ อยู่ด้วยกันเป็น oneness หรือเป็นหนึ่งเดียวได้ในวันนี้อะไรแบบเนี้ยเออเพราะไพ่มันมีพลังงาน love yourself first ฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ว่าอ่ะกุมก็อาจจะต้องอยู่กับตัวเองหรือว่าแบบพักในเรื่องของพลังงานรักอะไรแบบนี้ด้วยอืมมันอาจจะเป็นดวงด้วยนะอันนี้ขอเน้นที่คนที่เป็นกุมที่มีพลังงานเกี่ยวข้องแบบนี้นะคะถ้าใครที่มีความรักที่สุขฟินอยู่แล้วก็คือก็คือคุณก็ดีไปเพราะว่าถ้าความรักดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาดูไพ่อืม เพราะว่า energy เนี้ยมันมีคนบางคนที่มีความสุขฟินได้ของกุมบางท่านอืม แล้วก็มีพลังงานของ energy ที่บางคนรอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรักแบบใหญ่ๆมากๆเลยของกลุ่มกลุ่มในคลิปนี้แล้วก็ต้องบอกว่า พลังงานของกลุ่มบางท่านตรงนี้นะคะ ขอขอแบบบอกถึงบางท่านแล้วกันที่มีที่มีเกย์หรือมีเขาแบบนี้นะ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้นะกุมคือต้องบอกว่าใครที่เป็นกุมอย่างเช่นว่าจะต้องดูแลรักษาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตสุขภาพกาย หรือโรคประจำตัวอะไรก็ตามแต่ขอให้ดูแลแล้วก็ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการ healing หรือ treatment ตัวเองให้ดีเออนะคะ เพราะไพ่มันมีไพ่ Death ด้วยนะคะอ่ะทีนี้พลังงานตรงนี้ energy ในข้อความที่ไข่มีให้คือ I'm at a crossroads I'm choosing which path to take energy นี้คืออย่างที่บอกมันมีใครตรงนี้ค่ะ ที่พวกเขาเหล่านั้นของกลุ่มอ่ะอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบว่าอยู่ในช่วงของทางทางแยกหรือบางทีเป็นทางตัน และจะต้องเหมือนกับว่า ตัดสินใจหรือเลือกทาง เลือกทางที่ดีที่สุดหรือเลือกทางอะไรก็ตามที่จะแบบที่จะนำพาพวกเขาไปในสู่จุดที่ดีขึ้น หรือเป็นจุดที่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในชีวิตหรือ หรือดีต่ออนาคตของเขามากกว่านี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ เออ นะ ทีนี้ พลังงาน energy ต่อมาไพ่มีพลังงานนี้ด้วยเนี่ย ดูดิ I know what I need to do เพราะไพ่มันมีพลังงาน Queen ถือไม้เท้า energy Queen ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นพวกพลังงานของคนที่แบบว่าเขาคือมีคนตรงเนี้ยที่เป็นเกี่ยวข้องกับกลุ่มบางท่านอ่ะเขารู้ตัวว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์หรือสิ่งที่ดีกับเขาที่สุด อืม นะ มันมีคนตรงนี้ที่รู้ว่า เฮ้ย บางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่แบบว่า พวกเขาเหล่านั้นจะต้องแบบมาแบบว่าเลือกในสิ่งที่ จำเป็นหรือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เออ ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ด้วย energy นี้ คือมันมีบางคนตรงนี้ที่รู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย ปล่อยให้ต่างคนต่างอยู่ตอนนี้กันต่อ เขาเรียกว่า ปล่อยให้ต่างคนต่างอยู่ในตอนนี้กันเถอะ อืม leave me alone please นะคะ เพราะว่าไพ่มันมี energy ไพ่นี้ไง ไพ่มันมี energy ไพ่ Death เพราะฉะนั้นมันมีคู่รักบางท่านตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนคล้ายกับว่า เฮ้ย แบบ อยู่ในช่วงของการเบรกหรืออยู่ในช่วงของการแบบต่างคนต่างอยู่เหอะอะไรแบบเนี้ย ถ้าบางทีรักมันเหมือนคล้ายๆกับอยู่ในจุดที่มันเป็นทางแยกหรือทางตันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ มันจะมีพลังงานของคนที่มี energy แบบนี้ บางท่านตรงนี้เป็นพวกกลุ่มที่ดิวกับสิงห์ได้นะ เพราะพลังงานในกองที่เป็นเซตนี้มี energy สิงห์ The Sun ด้วยนะคะ อืม พลังงานก็จะเป็นประมาณนี้ของในคลิปวันนี้ของกูมในวันนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ในกันตรงนี้นะทุกคน อืม อืม ก็นั่นแหละ ก็กลุ่มบางท่านก็ต้องรอพลังงานของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมากๆ รอพลังงานดีๆ รอการเริ่มต้นของความรัก นะคะ เออ บางคนมันอาจจะมีอะไรเข้ามาในในเร็วๆนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าไพ่มี energy very soon ด้วยนะคะ โอเคให้กำลังใจมากๆค่ะการจะดูดวงส่วนตัวทำที่ไลน์ของใคร เค เอช ไอ ดี โอ แซ แล้วก็รวมถึงการจอง wallpaper ด้วยไลน์เดียวกันนะคะ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาขอคนจริงที่พร้อมโอนพร้อมจองพร้อมสั่งเท่านั้น ถ้าไม่พร้อมอย่าแอดมานะคะ ขออนุญาตให้คนอื่นที่พร้อมมาแอดมาก่อน เออ นะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย รักนะคะ สวัสดีค่ะ